เดี๋ยวจะพาไปดูวีโก้นะฮะทำมาเยอะครับ วิ่งแล้วก็ไฟโชว์ไปแก้สองรอบแล้วก็ทำให้ไม่ได้ลูกค้าเลยต้องแบกสังขารมาถึงอ้วนจูนเนอร์นะฮะ
แก้หลายรอบแล้วก็ไม่ไม่หายโอเค
ไม่หาย แก้ไม่หายคันเร่งติดตีนขึ้นมาเลย
เอาปกติมันหน่วงเหรอ
หน่วงนิดนึง
อย่าเพิ่งซัดตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
อย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย
แค่แค่นี้ได้เลยเหรอ
ผมรู้เลย
คือของเก่ามันไม่ได้อย่างนี้เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนี้
เป็นไง
ได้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 แล้วครับ
ได้เลย
ได้เลย เนี่ยคันเร่งนี่รู้เลย
แค่แตะคันเร่งนี่รู้เลย
ครับ
ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
แต่วิ่งดีกว่าเดิมแล้วแน่นอน
ครับวิ่งดีกว่า
อันนี้คันเร่ง smooth ปกตินะ
ครับใช่ เคยมาตอนแรกนานแล้วนะ มาแล้วคิวไม่ว่างไง
อาจจะมาจังหวะที่คิวเยอะ
ช่วง ถ้างั้นก็โอ้โหจบที่เดียวแล้ว
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวีโก้นะฮะ ก็ทำมาเยอะครับ วิ่งแล้วก็ไฟโชว์ไปแก้สองรอบแล้วก็ทำให้ไม่ได้ลูกค้าเลยต้อง แบกสังขารมาถึงอ้วนจูนเนอร์นะฮะ อ่ะ พาเขาไปลองหน่อยเจ๊ง
ของพี่วีวีโก้ ถ่ายคลิปได้ไหมพี่
นะครับ
ถ่ายคลิปได้ป่ะ
ยังไม่หาย
ครับพี่ ถ่ายคลิปได้ไหม
แล้วแต่พี่
เอาแบบไม่เห็นพี่อ่ะ
แล้วแต่ครับ
ถ้าถ้าเห็นมันจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวพี่ขับเลย โอ้ยโก้วีโก้ รถใช้งานนะดูจากข้อกะโหลก โอเคว่าเดี๋ยวพาลูกค้าไปลองก่อน ของกล้องผมเป็นเลยพี่ไฟโชว์เหรอ
ไฟโชว์อย่างเดียวครับ
แก้หลายรอบแล้วก็ไม่ไม่หายโอเค
ไม่หาย แก้ไม่หาย ซ้ายขวาพี่
อ่าขวาพี่
คันเร่งติดตีนขึ้นมาเลย
เอาปกติมันมัน
เออ
มันหน่วงเหรอ
หน่วงนิดนึง
อืม
เจ็ดพันเวลาพอดี พอดีกระจกมา
หืม
กระจกมาส่งผมอีก
กระจกไหนพี่
ผมทำรับกระจกอยู่
อ๋อ
พอดีเขามาส่ง
ก็ต้องทำเสร็จนี่ก็ไปรับกระจกต่อ
ครับใช่ ตรงใช่ไหมพี่ตรงได้เลย
เดี๋ยวใช่พี่ตรงตรงข้ามไปนู่นเลย
เอ๊ะถ้าบูธอยู่นี่ แพงไหมพี่
วัดบูธเหรอ
ทำวัดบูธ
สองพันหกพร้อมขาพี่ อย่าเพิ่งซัดตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
ผมนี่อย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเจอ แค่แค่นี้ได้เลยเหรอ
ผมรู้เลย ครับนี่
คือของเก่ามันไม่ได้อย่างนี้เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนี้ แต่แต่นี้มันจะฟืด
อืมนั่นเก่ามันมีล้อหน่อยแล้วก็ไฟโชว์เหรอ
ใช่ ครับใช่พอขับผมจะทำเวลาหน่อยอ่ะ ไฟจะโชว์เด้งเด้งขึ้นมาต้องต้องจอดรถแล้วก็ถอดขั้วแบต
อ๋อ โอ้ยลำบาก
ลำบากมันหลายรอบแล้วไงมันมันไม่ใช่รอบเดียวผมก็ตัดสินใจเลย
เอาเข้าไปแก้หลายรอบแล้ว
ไปแก้สองรอบแล้ว
ไม่หาย
ไม่หายครับ
ก็เสียเวลาเราด้วย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวลองเหยียบดู ลองก็
ได้ไหมตอนนี้ได้ไหม
ได้ตรงนี้ได้แล้ว ระวังรถอย่างเดียว ควันไม่มีนะ
ครับ
ระวังโค้ง
ไม่มีควัน
เป็นไง
ได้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 แล้วครับ
ได้เลย
ได้ แต่ต้องรอดูแบบยาวๆอย่างเงี้ยประมาณช่วงยาว
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วถ้าไฟโชว์มันจะโชว์ตอนไหนมีตอนซัดยาวๆเหรอหรือว่า
ๆตอนตอนเราซัดยาวๆเหมือนผมไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเหมือนรอบรอบเราเราได้ใช่ไหม
อืม อืม
เราจะวิ่งอ้อมไปอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนรอบสามสี่พันโลอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะประมาณนี้เลย
อ่า
พอแล้วพี่พอดีผมเน้นนับกระจกก่อน
<laughs> ได้ได้ได้
ได้แล้วเนี่ย คันเร่งนี่รู้เลย
แค่แตะคันเร่งนี่รู้เลยทีนี้เหลือแค่อาการไฟโชว์
ครับ มันมัน เหลือแค่อาการไฟโชว์
ใช่แต่จริงๆแล้วไม่น่าโชว์แล้วแหละ ได้นะ
ได้ครับได้ครับพี่ได้
เอาชัวร์นะ เสียตังค์แล้วนะ
ไม่เป็นไรผมผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมจะมาติดกล่องเพิ่มอยู่
อ๋อ แต่ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันเพราะผมผมนั่งอยู่นี่เกือบสองชั่วโมง
อ๋อ
นั่งรอ
มาได้กี่โมง
ผมมาประมาณสิบโมงหน่อย
อ๋อ โอเคโอ้ยแต่ตอนนี้มันบ่ายสามแล้วเนาะ
ๆครับใช่เลยไม่ทัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าช่างก็มาเพิ่มใหม่อีกคนหนึ่งแล้วก็จะไวกว่านี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับใช่เดี๋ยวติดกล่องเพิ่ม
ได้ ดูท่าแล้วไม่น่าพอ
มันมันยาวพี่ครับยาวได้เรื่อยๆเดิมๆแต่
อืม อ๋อ
ข้างนอกนะเดิม
<laughs> มันรถใช้งานเราด้วยแหละถ้าถ้าทำอะไรไปปุ๊บแล้วมันมีปัญหาเงี้ยเราก็ใช้งานไม่สะดวกแล้ว
ๆครับรถใช้งาน ใช่ครับ
แล้วแบบยิ่งพี่สายเดินทางด้วยเวลา ไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถูกไหม
ครับใช่ใช่ถูกต้องเลย
มีปัญหามาก็โอ้โหไม่ไม่ไหวนะเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด
จอดเสียเวลาด้วย
<laughs> อืมต้องรอถอดขั้วแบตต้องนั่งรอจนไฟมันจะหายโชย
ครับ เนี่ยตอนนี้ผมรอรอไฟ ถ้าถ้าไม่เด้งไม่อะไรนะจบเลยพี่
อืม อืม
แล้วก็ติดกล่องไปเลย
ใช่ แต่ถ้ามันยังเด้งอยู่ก็ว่ากันอีกทีนึง <laughs> แต่วิ่งดีกว่าเดิมแล้วแน่นอน
ครับ ครับวิ่งดีกว่า
ใช่ทำมาที่ไหนเราขอไม่พูด
แต่ก่อนมันจะแบบแบบเนี้ยมันจะ กระตุกนิดนึงนะค่อยอันนี้นะ
<laughs> เหรอ
ครับมันจะไม่วืดขึ้นไปเลยนะ
อืมอืมอืม เหมือนเหมือนเขาอยากให้พี่แรงอย่างเดียวหรือเปล่า
น่าจะ
คือจะจูนให้แรงอย่างเดียว
ครับมันมันจะไม่มีนิ่มเลย
<laughs> อืม อันนี้คันเร่ง smooth ปกตินะ
ครับใช่ ผมตัดสินใจหลายรอบเลยเนี่ยตอนแรกผมว่าจะไปนู่นไปสุพรรณ
อืม
พอดีเลยมาถามพี่เขา พี่ช่างอ้วน
อ่า
พี่วันเขา บอกเขาเออแก้ได้ผมก็เออมานี่ใกล้ละ
จัดการให้ <laughs> อ๋อใกล้เราด้วย
ใช่ใช่
ศรัทธาที่ไหนก็ไปที่นั่น <laughs> แต่ว่าก็เป็นเขาเรียกอะไร
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ อันนี้ก็เป็นต้องเป็นสิทธิ์ของลูกค้าอยู่แล้วไม่
ใช่ครับจอดนี้ได้อยู่เนาะเดี๋ยวจ่ายตังค์ตรงนี้ได้ไหมหรือเลยไปหน่อย
สามารถเลือกได้ ถอยเข้านู้นก็ได้พี่เดี๋ยวรถมันติด
ขอเข้ากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ถอยเข้าข้างฟอร์ด
ผมเคยมาตอนแรกนานแล้วนะน่าจะเกือบเกือบปีมาแล้วคิวไม่ว่างไง
อืม
แล้วผมทำงานด้วยวิ่งเวลาไม่ให้เลยไม่ได้ทำ
อ๋อ อาจอาจจะมาจังหวะที่คิวเยอะ
ช่วง ใช่ครับ
พอรถเยอะปุ๊บโอ้ย
ช่วงช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายนี้แหละผมมา
อ่าอ๋อ
ผมมาประมาณนี้แหละ
ก็เลยไม่ทัน
ครับก็เลยไม่ทันถ้างั้นก็โอ้โหจบที่เดียวแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยว
ได้แล้วพี่โอ้โหขอบคุณมากเลย
ได้ได้เดี๋ยวให้น้องคิดตังค์ให้แป๊บหนึ่ง
ครับได้ครับ
เออโอเค ลองเรียบร้อยโอ้ยเดิมจริงว่ะ ภายนอกอ่ะ
ภายนอกเดิมๆครับสายหมก
อย่าเผลอไปดันเชียวนะ <laughs> โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวีโก้ที่ผมไปลองกับลูกค้าเมื่อกี้ ทำจากสำนักอื่นมานี้เราไม่ขอพูดชื่อ เดี๋ยวมันจะเป็นการทำร้าย เพื่อนร่วมอาชีพของเรานะก็ คันเร่งเนียนคันเร่งไววิ่งดีกว่าเดิม ทั้งทั้งที่ของตอนนี้ก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มนะ ก็เป็นของที่เขาใส่มาจากที่อื่น แต่เขาก็คือเหมือน หนีร้อนมาพึ่งเย็น เพราะว่า ไปแก้ที่เก่ามาสองรอบแล้ว ยังเป็นอาการนี้อยู่อาการไฟโชว์คันเร่งหน่วงเหยียบไม่ออกอะไรประมาณนี้ ใช่แต่ส่วนอาการไฟโชว์เนี่ย เมื่อกี้เราออกไปลองเนี่ยบางทีบางทีมันอาจจะยังไม่เขาเรียกว่ายังยาวไม่พอนะฮะก็ ต้องให้ต้องต้องให้เป็นทางลูกค้านะที่ต้องออกไปลองยาวๆอีกทีหนึ่งใช่แต่ยังไงก็ไม่มีปัญหาแล้วแหละเพราะว่าได้ทำการจูนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จบแล้วสำหรับวีโก้สนใจ step ไหนอยากได้ step ไหนก็ทักมาสอบถามได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันวัยรุ่นมีปัญหาไงก็ทักมาหรือโทรมาก็ได้หรือถ้า วู่วามจริงๆนะเข้ามาดิว จะทำหรือไม่ทำ จะให้ประเมินอาการก่อนจะให้ประเมินราคาก่อนระยะเวลาในการทำก่อนทำได้เช็คให้ได้ทำหรือไม่ทำว่ากันอีกเรื่องขอแค่ มาปรึกษากันแค่นั้นพอนะครับก็ฝากไว้ด้วย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่น สวัสดีครับ